สวัสดีครับทุกคนกับพวกผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้นะครับเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าเป็นการรีวิวที่เยอะมากทุกคนผมไม่เคยรีวิวเยอะขนาดนี้โอเคอาจจะมีการรีวิวแบบว่าน้ำหอมจิ๋วหรือน้ำหอมบริตนี่ที่มันเยอะแต่ว่าคราวนี้เยอะจริงๆเพราะมาทั้งหมด 16 กลิ่นนั่นเองครับโอเคผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ เมื่อก่อนเนี้ยค่าย Souvenirs Parfum เขาก็ส่งน้ำหอมมาให้แหละแต่มีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึก fail แล้วรู้สึกแบบว่าไม่อยากจะทำช่องทุกคนก็น่าจะรู้เนาะถ้าเราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้นะครับผมซึ่งมันจะมีช่วงนึงที่ผมรู้สึกว่าเธอไม่ต้องส่งมาฉันเดี๋ยวฉันซื้อเองอะไรอย่างเงี้ย
Uh-oh.
แต่มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาส่งมาให้แล้วแต่เราก็มีความรู้สึกแบบว่าไม่อยากทำช่องอย่างที่บอกครับมันก็เลยปล่อยปละละเลยไปแล้วก็แบบปล่อยผ่านอยากทำไม่ทำไม่อยากทำโยนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอใช้คำพี่น้อยหนึ่งเนาะคำเนี้ยคือแบบมาถึงตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มกลับมาจริงจังในการทำช่องอีกแล้วผมก็เลยจะนำน้ำหอมทั้งหมด 16 กลิ่นของ Souvenirs Parfum ที่เขาเคยขายมาแล้วทุกคนเอามารีวิวทุกคนชมตอนนี้หวังว่ามันจะเป็นคลิปที่คุณสามารถดูเสร็จแล้วคุณแบบเข้าไปใน Instagram ของเขาแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกแบบเฮ้ยโน้ตโน้ตโน้ตแต่มันจะเป็นภาพรวมว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนจะพูดให้ครบถ้วนที่สุดและคลิปนี้จะพยายามไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับผม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าครับก็ไม่รู้ <laughs> มาลองดูนะครับโอเคเริ่มกันด้วยตัวแรกก็คือตัวดังของแบรนด์เขาเลยครับตัวนี้มีชื่อว่า Souvenirs Parfum Chandelier Extrait de Parfum นะครับผมตัวนี้ Inspiration เขามาจาก MFK Baccarat Rouge 540 แต่เป็นตัว Extrait แต่เป็นตัวที่มีความเข้มข้นสูงนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวใหม่ Launch ใหม่ๆที่เขา batch ใหม่ๆอ่ะที่เขาได้ขายอ่ะมันเป็นกลิ่นที่ดีกว่าตัวนี้มีการพัฒนาแล้วอันนี้เป็นกลิ่นที่มีความโบราณนั่นเองแต่เราจะมารีวิวทุกคนได้ชมกันนะครับผ่านทิชชู่นะครับผม1 2 3 ปึ๊บ Chandelier โอเคกลิ่นนี้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากนะครับผมแน่นอน inspiration มาจาก MFK กลิ่นมันก็คล้ายกันจริงๆครับคล้ายแบบประมาณ 90-95% เลยเป็นกลิ่นที่มีความหอมมีความหวานเป็นกลิ่นเหมือนน้ำตาลไหมเป็นกลิ่นที่มีความหรูหราเป็นกลิ่นที่มีความดูดีเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายนะครับผมความดีของกลิ่นนี้ก็คือหนึ่งแหละความเป็น MFK จริงๆแล้วมันเป็นกลิ่นที่มีความผีหลอกและมีความลอยไปลอยมาอะไรประมาณนี้ซึ่งบางทีฉีด MFK อ่ะถ้าเราจับฉลากได้ดีมันก็จะเป็นกลิ่นน้ำตาลไหมแต่ถ้าบางทีฉีดในอากาศที่มันแปลกๆหรือร้อนหน่อยอ่ะบางทีก็จะออกมาเป็นทางแบบ ถุงมือยางทางการแพทย์หมออะไรประมาณนี้ทุกคนซึ่งมันอาจจะทำให้บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นนั้นก็ได้
Uh-oh.
แต่สำหรับ Chandelier Extrait Parfum ของ Souvenirs Parfum กลิ่นเขาจะไปในทางของ น้ำตาลไหมเคี่ยวน้ำตาลจนไหม้แล้วกลิ่นโชยขึ้นมานะครับผมเป็นกลิ่นที่ติดทนติดนานใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีความหรูหราครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำครับโอเคตัวต่อไปนะครับอันนี้ผมได้มาในเวอร์ชันที่แบบว่าเป็นขวดใหญ่เลยก็คือ Black Aga and Cardamom นะครับผมโอเคตัวนี้เราจะมาฉีดที่ทิชชู่เช่นเคยครับ1 2 3คลิปนี้จบทิชชู่เต็มพื้นนะจริงๆนะครับ ตัวนี้ทุกคนกลิ่นมันถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่ากลิ่นมันจะเป็นคล้ายๆกับ Tom Ford Oud Wood นะครับผมซึ่งถามว่ามันเป็นกลิ่นในเชิงนั้นไหมผมบอกตามตรงผมไม่เคยดม Tom Ford Oud Wood แต่ถ้าพูดถึง Tom Ford Oud Wood อ่ะเขาบอกว่ามันจะมีน้ำหอมตัวหนึ่งของ Versace Pour Homme นะครับ Oud Noir ที่ไปคล้ายซึ่งผมมีน้ำหอมตัวนั้นซึ่งผมต้องบอกว่ามันก็เป็นกลิ่นไปในเชิงนั้นครับทุกคน มีความหอมมีความไม้เป็นไม้เปียกๆเป็นไม้ที่แบบว่าไม่ใช่ไม้แห้งเป็นไม้ที่ฝนตกออกมาใส่ไม้แล้วกลิ่นมันโชยขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นดินกลิ่นอะไรประมาณนี้นะครับทำให้กลิ่นมันค่อนข้างที่จะออกไปทางไม้กลิ่นออกไปทางผู้ชายเป็นผู้ชายที่มีความแมนผู้ชายที่มีความเท่น้ำหอมกลิ่นนี้ส่วนตัวผมว่าเหมาะกับผู้ชายที่แต่งตัวเท่ๆเป็นคนที่สามารถที่จะใส่ชุดหนังได้ใส่ชุดสีดำได้ใส่เสื้อยีนได้ประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าคุณจะไปใช้ในอากาศบ้านเราผมแนะนำว่าเป็นหน้าฝนหรือหน้าหนาวจะดีกว่าเพราะว่าถ้าหน้าร้อนฉีดไปเยอะเกินนะกลิ่นที่มันเป็นไม้อูดนะทุกคนและตัวนี้เป็นอูดที่ blend มาแบบว่า คือหลายๆตัวของ Souvenirs Parfum หลังๆมาเขาจะเริ่มมีความแบบ blend อูดกับอย่างอื่นแต่เนี้ยค่อนข้างจะเป็นอูดจริงๆแล้วมากับกลิ่นของ cardamom มามันก็เลยมีความเป็นอูดที่มากับกลิ่นของเครื่องเทศครับค่อนข้างที่จะเป็นแนวแขกๆหน่อยเนาะตัวนี้โอเคตัวต่อไปเป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับผม inspiration มาจากพี่ได้หนึ่งเมคอัพแต่ว่าผมเข้าไปดูในอินสตาแกรมของแบรนด์เขาปรากฏว่าไม่เจอตัวนี้แล้ว
What?
ไปลองคุยกับเขาเองนะครับว่าทำไมมันไม่มีนั่นก็คือ Seam Rose ครับผมสำหรับ Seam Rose ทุกคนชื่อมันก็บอกยี่ห้ออยู่แล้วนะว่ามันเป็นกลิ่นแบบว่า Seam Rose ก็คือเป็นกลิ่นของกุหลาบตัวเนี้ยผมถึงขั้นซื้อแบบขวดใหญ่มาเลยจริงๆมันมีขวดเล็กเหมือนกันนะที่เขาให้มา กลิ่นเป็นกุหลาบที่มีความใสๆกลิ่นเป็นกุหลาบที่มีความลอยๆเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีความหอมมีความหวานมีความน่ารักใช้ง่ายในอากาศบ้านเราเป็นกุหลาบที่มีความสดชื่นมากๆมีความสว่างไสวครับคนที่กลัวกลิ่นกุหลาบสำหรับผมนะผมว่าไอ้ตัวนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยเป็นกุหลาบที่ไม่หืนเป็นกุหลาบที่ใช้งานได้ดีมากๆอากาศร้อนใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้หนักไปทางผู้หญิงด้วยซ้ำแต่ถ้าถามว่าผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้แน่นอนครับผมบอกทุกครั้งในคลิปว่าน้ำหอมมันไม่มีเพศเนาะซึ่งตัวนี้เป็นกุหลาบที่ใช้งานได้ดีมากๆจริงๆผมว่าถ้าคุณใช้อ่ะคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่มีความน่ารักเป็นคนที่มีความสดใสแต่งตัวสดใสแต่งตัวสดชื่นใส่ชุดสีขาวสีชมพูสีลายดอกอะไรอย่างนี้สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ Seam Rose ของ Souvenirs Parfum ครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า Powder Iris and Rose 1 2 3 ดมครับ สำหรับ Powder Iris and Rose นะครับผมดูจากชื่อเดาแล้วนะครับผม Powder Iris and Rose มันน่าจะเป็นกลิ่นที่มีความแป้งมันน่าจะเป็นกลิ่นที่มีความกุหลาบถูกต้องครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแป้งกุหลาบที่มีความหอมละมุนมากๆเป็นกลิ่นที่คุณดมแล้วคุณจะรู้สึกถึงความแบบนึกถึงวัยเยาว์นึกถึงความเป็นเด็กนึกถึงความแบบเราทาแป้งตอนเด็กแต่มันไม่ใช่เป็นแป้งแคร์แป้งอะไรอย่างนั้นนะทุกคนมันเป็นแป้งกุหลาบที่มีความหอมมีความละมุนน่ะเป็นผู้หญิงวัยใสเป็นผู้หญิงที่มีความแบบเยื่อพรหมจรรย์ยังไม่ขาดเป็นผู้ชายที่แบบว่าสดใสร่าเริงชีวิตนี้ยังไม่เคยแบบว่าทำอะไรที่แบบผาดโผนสักเท่าไหร่นะครับเป็นกลิ่นที่มีความละมุนมีความหอมและมีเสน่ห์มากๆแบบ สุดๆมีความติดทนผมเคยขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็ขับไปกลางแดดด้วยทุกคนขับไปเยอะด้วยไม่ใช่แค่1-2มอเตอร์ไซค์นะแล้วขากลับแวะเติมน้ำมันแล้วมีคนชมว่าพี่น้ำหอมหอมจังเด็กปั๊มนะครับผมชมว่าพี่ฉีดน้ำหอมอะไรหอมจังก็เลยว่าอ๋อ Powder Iris รถของ Souvenirs Parfum Star น้องก็ทำหน้างงไปเพราะว่าตอนนั้นแบตเพิ่งออกเนาะ <laughs> แซวนะครับโอเคตัวต่อไปตัวนี้ชื่อว่า Rose Vanilla and Oud นะครับผมคือจะบอกว่าตอนนี้ทิชชู่เต็มพื้นเลยนะเพราะแบบว่าดมเสร็จก็โยนดมเสร็จก็โยนนะหนึ่งสองสามอันนี้สำหรับ Rose Vanilla and Oud ครับ ทุกคนช่วงแรกๆผมต้องบอกว่า Souvenirs Parfum เขาค่อนข้างที่จะทำกลิ่นได้แบบ จำกัดนิดนึงเพราะว่าโน้ตน้ำหอมเขามีจำกัดเนาะอันนี้คือน้ำหอมในช่วงแรกๆของเขา Rose Vanilla and Oud นะครับผมกลิ่นนี้มันจะเป็นกลิ่นกุหลาบที่มากับกลิ่นไม้อูดครับแต่เป็นอูดที่ไม่ได้เหมือนกับ Black Akar and Cardamom Black Akar and Cardamom ที่ผมพูดไปอ่ะมันจะมีความหนักไปทางผู้ชายเป็นไม้เปียกๆใช่ไหมถามว่าอันนี้มันเป็นเชิงไม้เปียกไหมก็ยังคงเป็นไม้เปียกๆอยู่แต่เป็นไม้เปียกที่ไม่ใช่ไม้สีเข้มเท่าตัวนั้นและเป็นไม้ที่มากับกลิ่นกุหลาบ blend กันมาอย่างดีกุหลาบของเขาจะเป็นในเชิงเหมือนกับ Symrose นั่นแหละครับแต่เป็น Symrose ในเวอร์ชั่นที่มีไม้เปียกๆมาร่วมด้วยแล้วก็มีความแป้งๆครับเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับทั้งผู้ชายเหมาะกับทั้งผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วรู้สึกว่า Symrose มันหวานไปมันเย็นไปอ่ะคุณอาจจะมาเลือก Rose Vanilla and Oud ก็ได้เพราะมันจะเสริมความเป็นไม้ขึ้นมาเป็นไม้อูดแต่เป็นไม้อูดที่มีความหวานนะครับ ก็เลยทำให้กลิ่นนี้ผมว่าทุกเพศทุกวัยใช้ได้ใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อแบบเป็นทางการหน่อยก็ได้ใส่ไปเรียนได้ใส่ไปทำงานได้น่าจะไม่ผิดหวังหอมดีครับผมตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ผม สั่งซื้อขวดใหญ่เลยนั่นก็คือลิ้นจี่ Rose and Musk Exclusive ครับผมตัวเนี้ย inspiration มาจากน้ำหอมที่แบบว่าทรงเสน่ห์ของหญิงสาวนะครับแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรขึ้นมาให้แล้วก็อ่านดูเอาเนาะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอนแรกทำคลิปแยกไว้แล้วเนาะตอนที่ผมสีแดงแต่ว่าช่วงนั้นแหละทุกคนเป็นช่วงที่ผม down และผมดิ่งเป็นช่วงที่ผมเครียดเนาะรู้สึกว่าไม่อยากทำช่องแล้วอ่ะก็เลยแบบ คลิปนั้นก็ลบทิ้งไปมึง รีวิวดีมากก็ทิ้งไปแล้วเนาะแต่ดังนั้นคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับนี่คือ Souvenirs Parfum ลิ้นจี่ Rose and Musk Exclusive ครับผม1 2 3จื๊บ ทุกคนถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่มีความเป็นลิ้นจี่ลิ้นจี่คือแบบว่าดมไปแล้วอ่ะคุณจะนึกถึงลิ้นจี่เลยอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับเป็นกลิ่นที่มีความมีเสน่ห์เป็นกลิ่นที่มีความใสๆเป็นกลิ่นมีความลอยๆเป็นกลิ่นที่มีความหอมฟุ้งหอมกระจายได้กลิ่นแบบ100 เมตร1,000 เมตรคือเปิดประตูห้องมาคือได้กลิ่นอารมณ์แบบ Dior Sauvage อะไม่ได้บอกว่ากลิ่นเหมือนแต่หมายถึงว่าพลังทำลายล้างประมาณนั้นเลยครับเป็นกลิ่นที่นึกถึงผู้หญิงสวยเป็นกลิ่นลิ้นจี่ที่มาทั้ง เปลือกมาทั้งใบมาทั้งแบบน้ำลิ้นจี่มาทั้งเนื้อลิ้นจี่แล้วเหมือนรสลิ้นจี่คว่ำใส่หน้าเราประมาณนั้นครับทุกคนคือถ้าคุณชอบกลิ่นลิ้นจี่ love กลิ่นลิ้นจี่อ่ะอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่คุณน่าจะชอบได้ไม่ยาก แล้วมันจะรองท้ายด้วยกลิ่นที่มีความเป็นมัสมัสครับแต่เป็นมัสที่แบบว่าไม่ได้มึนนะเป็นมัสที่มีความหอมๆเป็นมัสที่มีความเจือแป้งนิดนึงแต่เป็นลิ้นจี่ที่มีความชัดเจนมากๆถ้าคุณชอบกลิ่นแบบ fruity fruity ตัวนี้ตอบโจทย์มากและความติดทนอยู่ระดับที่ว่าเช้าจรดเย็นถ้าฉีดติดเสื้อผ้ากองไว้ในตะกร้าซักผ้าอยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับผมสำหรับลิ้นจี่ Rose and Musk Exclusive ตัวนี้ผมอยากให้ไปลองสำหรับคนที่น้ำหอมไม่ค่อยติดตัว ตัวนี้ตอบโจทย์ครับผมโอเค ตัวต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับรีบนะเนี่ยนั่นก็คือตัวที่ชื่อว่า Starry Night Starry Night เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันหายไปจากช่องเหรอมันหายไปจากแบบ Instagram ของเขาอะโอเคเรามาดมกันเลยครับ1 2 3ปึ้ง Starry Night เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวนี้กลิ่นที่เขาโคลนมาที่เขาบอกว่าคล้ายมันเป็นคล้ายๆกับ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme ใช่ไหมครับประมาณนั้นนะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์และหอมมากๆครับตอนแรกอ่ะผมบอกเลยว่าผมรู้สึกแบบก็ชอบไหมก็ชอบสำหรับน้ำหอมตัวนี้แต่ว่ายิ่งอยู่ไปอยู่ไปอ่ะเขาจะมีความมีเสน่ห์มากขึ้นเป็นกลิ่นน้ำหอมที่นึกถึงผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอีกเช่นเคยหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงและอยากใช้น้ำหอมตัวนี้นะครับผมคุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีความเท่ใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อยีนใส่เสื้อสีขาวกับกางเกงประมาณนี้นะครับหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่รักการผจญภัยก็สามารถใช้ได้และถ้าเป็นผู้ชายนะครับ กลิ่นนี้จะทำให้คุณเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์แบบว่ามีความเซ็กซี่เป็นความเซ็กซี่ที่แบบปลดกระดุม2เม็ดอาจใส่เสื้ออย่างนี้แล้วก็มีความแบบปลดกระดุมเห็นแผงอกประมาณนี้นะครับผมนี่คือกลิ่นของน้ำหอมตัวนี้จะเป็นในเชิงนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ดมแล้วน่าซบมากผมบอกเลยครับว่ามันอาจจะไม่ใช่กลิ่นที่มันแนวทำลายล้างแบบ Dior Sauvage ไม่ใช่เชิงนั้นไม่ใช่น้ำหอมที่แบบว่าได้กลิ่นตั้งแต่หน้าประตูแต่เป็นน้ำหอมที่กลิ่นแบบโชยประมาณช่วงตัวเราแต่เป็นช่วงตัวที่มีเสน่ห์สุดๆยิ่งถ้าน้ำหอมตัวนี้อยู่กับเราไปเรื่อยๆโน้ตท้ายของเขาครับมันจะเป็นกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงแบบ เป็นกลิ่นที่มีความเป็นผู้ชายที่มีความสุภาพเซ็กซี่มีเสน่ห์น่าเข้าใกล้น่าเข้าหาเหมาะกับการขึ้นเตียงครับผมอันนี้พูดตามตรงโอเคตัวต่อไปนะครับขึ้นเตียงหมายถึงว่าอโบจามะนะไม่ได้หมายถึงง่วงนะครับโอเคตัวต่อไปก็คือ Morning Green Grass ครับผมตัวนี้เป็นกลิ่นที่ผมบอกว่าชื่อเขาก็บอกแล้วว่าเป็น Morning Green Grass นะครับผมตื่นขึ้นมาแล้วมองไปนอกหน้าต่างก็เฮ้ยเจอกับแบบต้นหญ้าประมาณนี้ครับ1 2 3คือกลิ่นนี้ทุกคนเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์มากๆอ่ะผมดมแล้วผมนึกถึงอารมณ์แบบแจ็คสันหวังอะไรเงี้ยมึงเอ้ยหรือไม่ก็พี่ติ๊กเจดเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของผู้ชายที่มีความเท่เป็นกลิ่นของผู้ชายที่มีความ adventure เป็นกลิ่นของผู้ชายที่แบบว่าไม่อยู่นิ่งเอางี้ดีกว่าเป็นกลิ่นผู้ชายที่แบบตื่นขึ้นมาตอนเช้าเร็วริมทะเลแล้วแบบมีสฟิงค์น้ำอย่างเงี้ยแล้วแบบรดน้ำต้นไม้ต้นหญ้าและมีกลิ่นดินกลิ่นหญ้าโชยขึ้นมาจากพื้นซึ่งเบื้องหน้าของเขาเป็นทะเลประมาณนี้นะครับผมมันมีกลิ่นที่มีความแบบ aquatic aquatic ด้วยมันก็เลยทำให้กลิ่นเนี้ย เป็นกลิ่นที่ทรงเสน่ห์ตัวหนึ่งแต่กลิ่นนี้นะครับผมอยากให้มันหลอกได้เพราะมันอยู่บนร่างกายเราไปสักระยะหลังๆมากลิ่นเขาจะมีความเป็นคนเมืองมากขึ้นเป็นผู้ชายในเมืองเป็นผู้ชายทำงานครับผมตอนแรกเป็นผู้ชายแบบไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พออยู่ไปอยู่มากลิ่นท้ายๆก็จะมีความที่ผู้ชายทำงานมากขึ้นนะครับผมเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ในออฟฟิศได้ใส่ไปเที่ยวได้ใส่ไปเที่ยวแบบว่าเจอความร้อนอย่างนี้ได้ครับผมหอมมากๆมีเสน่ห์มากๆแล้วผมรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ถ้าคุณใส่ไปเที่ยวกลางคืนน่ะตกผู้หญิงได้นะครับเพราะว่ามันหอมจริงๆมันดูแบบเป็นเซ็กซี่ที่เร้าใจกลิ่นก่อนหน้านี้
Uh-oh.
Starry Night อ่ะเป็นเซ็กซี่แบบอบอุ่นใช่ไหมแต่นี่เป็นเซ็กซี่ที่แบบโอ้โหพี่มีความเร้าใจอะครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยชุดท่าตุ๊ดมาก แต่ก็คือแบบว่า มันเร้าใจกว่าดีกว่า ถ้าคุณเป็นสายเที่ยวสายเต้นสายดึงดื้อตัวนี้ตอบโจทย์ครับผมโอเคตัวต่อไปเพื่อการเสียเวลาโอ้โหเป็นโคตรเยอะเลยโอเคตัวนี้ก็คือ Vacation on Island ผมต้องพูดอะไรอีกไหมสำหรับน้ำหอมตัวนี้ต้องพูดไหมพูดนะครับ คือเป็นน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ที่ผมชอบมากๆและเชียร์มากๆและผมก็มั่นใจว่าคนที่ใช้น้ำหอมตัวนี้เขาจะนำไปบอกใครว่าเฮ้ยน้ำหอมตัวนี้กลิ่นดีจริงๆคือผมต้องบอกว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นกลิ่นที่ออกแนว ชายทะเลครับ Vacation on Island ไปเกาะไปทะเลใช่ไหม มันเป็นกลิ่นที่เหมือนกับกลิ่นมะพร้าวทุกคนอย่าตกใจถ้าพูดถึงกลิ่นมะพร้าวคุณอาจจะนึกถึง Ariana Grande หรือ Britney Spears บางตัวที่มันเป็นกลิ่นมะพร้าวอะ Maui Fantasy อะ แต่ตัวเนี้ยเป็นกลิ่นมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวจริงๆทุกคน
Uh-oh.
มะพร้าวบางอันของฝรั่งหรือแบรนด์ต่างๆเขาจะทำมะพร้าวที่มีความติด creamy มันก็เลยทำให้มะพร้าวอ่ะมันมีความเหมือนกะทิแต่สำหรับ Vacation on Island อ่ะมันไม่ใช่มะพร้าวกะทิทุกคนมันเป็นมะพร้าวสดเป็นมะพร้าวน้ำหอมเป็นมะพร้าวที่แบบว่าตอนแรกอ่ะ เขาค่อนข้างที่ไปเชิงกลิ่นมะพร้าวที่มากับกลิ่น citrus และ blend กันมาได้ดีมากๆแต่พอมันอยู่ไปเรื่อยๆครับจากมะพร้าวสดอ่ะเขาจะเริ่มกลายร่างเป็นมะพร้าวแบบเป็นกลิ่นค็อกเทลก่อนพอเป็นกลิ่นค็อกเทลแล้วสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นกลิ่นอารมณ์เหมือนกับมะพร้าวเผาทุกคนซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นกลิ่นที่ดีเป็นกลิ่นที่เก๋เป็นกลิ่นที่หอมมากๆตัวนี้เป็นอีกตัวนึงที่ผมแนะนำให้คุณไปซื้อเป็นอีกตัวนึงที่ผมรู้สึกว่าโด่งดังสำหรับแบรนด์ Souvenirs Parfum อยากให้ทุกคนไปลองอยากให้ทุกคนใช้ผมมั่นใจว่าทุกคนไปซื้อไม่มีใครว่าผมครับเพราะว่า มันดีจริงทุกคนไม่ได้หาได้ง่ายนะกลิ่นมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวจริงๆตัวนี้ตอบโจทย์ครับ โอเคตัวต่อไปนะครับ Concolor 17Y01 ครับ โอเคสำหรับ Concolor นะครับผม มันเป็นกลิ่นที่ออกมาในเชิงถ้าคุณดมครั้งแรก คุณจะรู้สึกถึงความเป็นเหมือนกับกลิ่นผลิตภัณฑ์อาบน้ำของผู้ชายทุกคนมันเป็นกลิ่นที่มีความ soapy แต่เป็น soapy ที่หรูหราเป็น soapy ที่แบบว่าเป็นกลิ่นสบู่ผู้ชายอ่ะไม่รู้จะพูดไงเป็นกลิ่นแบบสบู่เหลวผู้ชายอ่ะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับผู้ชายซึ่งหอมมากนะครับผมเป็นกลิ่นที่พออยู่ไปอยู่มามันจะมีความ aquatic มันจะมีความแบบเป็นกลิ่นเหมือนน้ำทะเลเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบไม่ใช่กลิ่นเค็มนะแต่กลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกถึงความไปทะเลอ่ะ แต่เป็นไปทะเลที่เหมือนไม่เหมือน Vacation on Island นะ Vacation นี่จะเป็นว่าชิลริมทะเลอะไรเงี้ยกินน้ำมะพร้าวแต่อันเนี้ย จะ adventure ขึ้นมาหน่อยเป็นริมทะเลที่แบบว่าเล่น surf อะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นกลิ่นที่เหมือนกับแป้งเย็นด้วย เป็นกลิ่นที่ฉีดบนผิวแล้วจะรู้สึกถึงความเย็นๆ รู้สึกถึงความ cool ๆรู้สึกถึงเป็นผู้ชายที่มีความมั่นใจ เป็นผู้ชายที่มีความเท่เป็นผู้ชายที่มีความแบบเซ็กซี่ เป็นผู้ชายที่มีความรักน้ำรักปลารักซากุระ ไม่ใช่ เป็นกลิ่นที่มีความทะเลอะครับผมไม่ได้จะอธิบายยังไงดี หอมดี มีเสน่ห์ เซ็กซี่ แล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถเอาไปใช้ตกคู่ตกสาวในตอนกลางคืนได้ ถ้าคุณจะใช้กลิ่นนี้ไปทำงานได้ไหม ได้ครับ แต่อาจจะสเปรย์น้อยหน่อยเพราะว่า2สเปรย์อ่ะกลิ่นนี้ก็เอาอยู่เลย เป็นกลิ่นที่มีความติดทนใช้ได้เลยครับผม ตัวนี้ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งสำหรับ Souvenirs Parfum ถ้าคุณเป็นสายแบบ adventure แล้วชอบแบบ กีฬาผาดโผนทางน้ำคุณอาจจะเลือกตัวนี้ แต่ถ้าคุณมีความแบบชิลๆริมหาดก็เลือก Vacation on Island แล้วกันนะครับ โอเค ตัวต่อไปตัวนี้ชื่อว่า Heavenly Flower Forte ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะนะครับ เป็นกลิ่นที่ดมแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสว่างไสวเป็นกลิ่นที่ดมแล้วคุณจะรู้สึกถึงความแบบโล่งสบาย เป็นกลิ่นที่ดมแล้วเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มาจากสวรรค์ เป็นกลิ่นที่แบบว่าถ้าโลกใบนี้มันใจร้ายกับคุณมาก โลกมันมืดมากอ่ะ ฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปอ่ะทุกอย่างสว่างไสวกลับคืนมาหมดครับ เป็นกลิ่นที่หอมมาก เป็นกลิ่นที่ดีมาก ความติดทนระดับที่น่าพอใจ เป็นกลิ่นที่ ถ้าคุณเจอน้ำหอมประมาณนี้คุณจะไม่รู้สึกถึงความติดทนของมัน คุณจะมโนไปเองว่ามันน่าจะติดแป๊บเดียว แต่สำหรับน้ำหอมตัวนี้ไม่ใช่นะครับผม ติดทนน่าพอใจเลยกลิ่นเขามีความคล้ายกับ จริงๆมันคล้ายกับ Vacation on Island นะแต่ตัดความเป็นมะพร้าวไปแล้วใส่ความเป็นดอกไม้มวลดอกไม้เข้ามาในนี้ กลิ่นมีเสน่ห์มากครับเหมาะกับทุกเพศเหมาะกับทุกวัยเหมาะกับการใช้ไปเที่ยวแบบเดินเล่นชิลๆเหมาะกับการอยู่กับแฟนเหมาะกับการไปทานข้าวเหมาะกับการไปงานหรูหราเหมาะกับการที่จะแบบไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ไปเที่ยวกลางคืนผมว่า เขาอาจจะมีความเบาไปนิดนึงนะครับผมสำหรับการไปเที่ยวกลางคืนแต่งานอย่างอื่นนะตัวนี้ผ่านฉลุยครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอนแรกก็จะทำคลิปแยกเดี่ยวแต่มีความรู้สึกว่า ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนนะแต่ทีนี้มันไม่ร้อนแล้วนะครับทุกคนกลิ่นนี้มีความแบบเหมาะกับเสื้อตัวนี้มากนะครับนั่นก็คือ Neroli Bergamotier ของ Souvenirs Parfum นะครับผมมาฉีดกันเลย เป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกถึงความเป็นบอยแบนด์เกาหลีทุกคนมันเป็นกลิ่นที่แบบว่า you know what no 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 last kiss นะครับผมเยี่ยมากเลยนะร้องได้มั่วมากนั่นคือ last kiss ดมแล้วแบบมีความ GOT7 ดมแล้วมีความ Treasure อะไรประมาณนี้นะครับ NCT ประมาณนั้นอ่ะอาจจะไม่ถึง NCT นั้นมีความเปรี้ยวไปเนาะเอาประมาณแบบ GOT7 แล้วกัน เป็นกลิ่นที่มีความลูกคุณทุกคนผมดมแล้วผมรู้สึกถึงความเป็นยองแจผมรู้สึกถึงความเป็นแบบพี่บีอะไรประมาณนี้ใจบอมประมาณนี้นะครับผมเป็นกลิ่นที่มีความผู้ดีเป็นกลิ่นที่มีความสุภาพเป็นกลิ่นที่มีความคุณหนูเป็นกลิ่นที่ ไม่เคยลำบาก ชีวิตนี้แม่ไม่เคยลำบาก แม่เกิดมาทุกคนตายหมดเลยแม่คนเดียวรอดมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่เคยลำบากเนาะ
ก็คือรวยมาโดยตลอด
ไม่เคยลำบากนะ
ถึงปัจจุบันก็ไม่เคยลำบาก
ก็ไม่เคยลำบากตอนแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่อนะคนถามเข้าใจผิด
นั่นเป็นกลิ่นที่ไม่เคยลำบากเอาอย่างนี้ทุกคน เป็นกลิ่นที่มีความพูดดีสุขุมน่ารักมาก เหมาะสำหรับหนุ่มวัยมหาลัย เหมาะสำหรับเด็กวัยมัธยมปลาย เหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำงาน หรือถ้าเป็นระดับผู้บริหารน่ะ คุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆสำหรับน้ำหอมตัวนี้ครับ เป็นน้ำหอมที่มีความกลิ่นดีตัวหนึ่ง แล้วผมรู้สึกว่า ผมยิ่งใช้ยิ่งชอบ เอางี้ดีกว่า แล้วผมจะบอกว่ากลิ่นนี้ติดบนผิวเรานะครับผม มันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบ มัดมัดมีความมัดที่มีความแบบ เซ็กซี่เป็นหนุ่มขี้อาย เป็นหนุ่มที่เจ้าเสน่ห์ เป็นกลิ่นที่มีความแบบ เหมือนได้ผัวเด็กทุกคนอันนี้พูดจริงๆ เหมือนเป็นกลิ่นผู้ชายที่อายุยังไม่เกิน 18 ปี หรือ 20 ต้นที่เขาแบบมีกลิ่นหอมๆของร่างกายไม่ใช่กลิ่นตัวประมาณนั้นสำหรับ Neroli Bergamotier นะครับผมตัวนี้อยากให้ลองครับ โอเค ตัวต่อไปครับใกล้หมดแล้ว ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนั่นก็คือ Prince of Poland ครับผม 1 2 3 ย้อนกลับไปดูได้นะ อันนี้ทุกคนผมค่อนข้างจะรีวิวดีมากๆอวยตัวเองนะครับ Prince of Poland นะครับทุกคนมันเป็นกลิ่นที่มีความหรูหรา มันเป็นกลิ่นที่มีความ luxury มันเป็นกลิ่นที่มีความดูแพงมากๆ น้ำหอมตัวนี้เหมาะสำหรับการไปเที่ยวกลางคืน เหมาะสำหรับการไปเดท เป็นกลิ่นที่ออกแนวเครื่องเทศ เป็นกลิ่นที่ออกแนวไม้อูดเป็นกลิ่นที่ เอางี้มันอาจจะเป็นน้ำหอมที่ไม่ได้ใช้ได้ในทุกช่วงเวลาผมพูดงี้ก่อนนะ มันเป็นกลิ่นที่คุณจะต้องเลือกที่เลือกเวลาสำหรับมันเหมือนกันทุกคน แต่ไอ้กลิ่นที่มันเป็นเชิงเนี้ยประมาณเนี้ย ผมบอกเลยว่าเราควรจะมีติดตู้ไว้ติดบ้านไว้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ บางทีอ่ะถ้าเราจะไปออกงานหรูหราใส่เสื้อสีดำใส่เสื้อที่มีความประกายใส่เสื้อที่มีความปักเลื่อมอย่างเงี้ย น้ำหอมบางตัวมันเอากับเสื้อแบบนั้นไม่อยู่ แต่ว่าสำหรับ
Uh-oh.
Prince of Poland อ่ะมันให้ความรู้สึกนั้นมันให้ feel แบบนั้นได้ ดังนั้นถ้าคุณจะหาน้ำหอมที่มีความติดหรูแบบ luxury สุดๆ มีความขึ้นรถหรูๆแล้วหนังมันกลับสีดำสีน้ำตาลอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยควรมีติดบ้านไว้ครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในวาระโอกาสที่คุณรู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆครับผม โอเค ตัวต่อไปสำหรับ Souvenirs Parfum นั่นก็คือตัวนี้ครับ Dark Delicious นะครับผม โอเค 1 2 3 ปึ้ง Dark Delicious เนี่ยผมจำได้ว่ามันมีกลิ่นของช็อกโกแลต มันมีกลิ่นของกาแฟ ซึ่งตัว Prince of Poland นี่ก็มีกลิ่นกาแฟเหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอเค เรามาดม Dark Delicious กันครับ คุณ Dark Delicious อ่ะ มันเป็นกลิ่นเหมือนช็อกโกแลต มันเป็นกลิ่นมีความช็อกโกแลตนะครับผม เป็นกลิ่นช็อกโกแลตที่มากับกลิ่นที่แบบ มีความนมนมนิดนึง ดมไปแล้วคุณจะรู้สึกถึงความหิวเหมือนกันนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเขาเจือกลิ่นของกาแฟมาไหม มันน่าจะมีกลิ่นกาแฟนิดนึงในนี้ และเป็นกลิ่นที่มาในเชิงเหมือนกับ มีความไม้ด้วยทุกคน มีความมัส มีความไม้ มีความขนม มีความช็อกโกแลต มีความเป็นนมประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้ ดังนั้นชื่อที่เขาบอกว่า Dark Delicious เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมพูดแบบไม่กลัวแบรนด์ด่าเลยนะ เพราะว่าผมซื้อเนาะช่วงหลังๆผมสามารถวิจารณ์ได้ มันหอมแหละ มันดีแหละ แต่ว่า ผมไม่ค่อยปิ๊งมันสักเท่าไหร่ตัวนี้ผมพูดจริง วายเนาะแต่ว่าแบบไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะทุกคน มันหอมเลยแหละ มันน่ากินเลยแหละ มันดูดีเลยแหละ มันมีความเหมือนเจือแอลกอฮอล์มาด้วยด้วยซ้ำอ่ะ คุณเคยกินช็อกโกแลตที่ผสมแอลกอฮอล์ไหม มันเป็นประมาณนั้นอ่ะ ช็อกโกแลตผสมแอลกอฮอล์และมีนมมากลั้วด้วย มีความเป็นขนมผู้ใหญ่ทุกคน แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ปลื้มกับกลิ่นแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ไม่ได้หมายถึงมันไม่ดีนะครับ คนอื่นชอบหลายคนชอบหลายคนในช่องชอบบอกว่ามันหอมมันดีน่ากิน แต่ว่าผมเฉยๆสำหรับผมตัวนี้ เฮ้ยนานๆทีเราจะพูดอย่างนี้นะ เพราะว่ากลิ่นเขาดีทุกอันแล้วถึงบอกไปเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ แต่พูดตามตรงเนาะโอเคป่ะ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Supreme Oud ทุกคน ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งอะที่มีความหรูหราดูแพง ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมพูดไปว่า Prince of Poland อะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้น้ำหอมที่ดูแพงนะครับ แต่ Supreme Oud อะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูแพงดมกลิ่นเขาแล้วเขาจะให้ความรู้สึกถึงความเป็นไม้อูดแต่เป็นไม้อูดที่มีเสน่ห์มากๆ น่าจะมีกลิ่น amber ด้วยถ้าจำไม่ผิด และที่สำคัญนะครับกลิ่นเนี้ยมันจะมีกลิ่นหนึ่งความรู้สึกผม มันมีกลิ่นคล้ายกับ Yves Saint Laurent Libre ครับผมเป็นกลิ่นประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่มีเสน่ห์เป็นกลิ่นที่มีความเหมือนกับกลิ่นข้าวๆเป็นกลิ่นที่มีความเหมือนกับมีการหมักบ่มเกิดขึ้นในน้ำหอมนะครับ คือการอธิบายสำหรับน้ำหอมตัวนี้ของผมมันค่อนข้างที่จะยาก แต่ให้คุณรู้ไว้ว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความหรูหรา มีความ luxury เป็นกลิ่นที่มีความดูแพง เป็นกลิ่นที่เหมาะสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่ระดับผู้บริหาร เด็กน้อยอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับน้ำหอมตัวนี้ แต่ถ้าคุณมีลุคเป็นผู้บริหารใส่เสื้อสีดำใส่เสื้อสูทอะไรอย่างเงี้ย น้ำหอมตัวนี้ตอบโจทย์ให้คุณมีความชัดเจนมากขึ้น และเป็นผู้บริหารที่ไม่ได้มีความขี้เล่น อย่าง Prince of Poland อะมันจะมีความขี้เล่น มีความแบบว่า พูดยังไงดีมีความซู่ซ่า มีความแบบกระตกกระตากนิดนึง แต่สำหรับ Supreme Oud อะไม่ใช่ตัวนี้หรูหราแบบชัดเจนมากทุกคน ถ้าคุณเดินก้าวลงมาจากรถอะต้องเป็นรถหรู และคุณออกมาพร้อมกับแบบเสื้อสูทสีดำที่มีราคาแพงตัดเพื่อคุณโดยเฉพาะครับผม ตัวนี้อารมณ์แบบหลุยส์วิตตองอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคมาถึงตัวสุดท้ายของ Souvenirs Parfum ที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะว่า เดี๋ยวมันจะมีอีก 3 กลิ่นที่ออกมา ผมบอกเลยครับว่า Souvenirs Parfum เป็นแบรนด์ที่แบบว่า ขยันมากขยันไปไหมปุยมุยเกินปุยมุยนะครับ เพราะว่าแบบว่าออกน้ำหอมบ่อยมาก ซึ่งแบบบางทีผมก็ตามไม่ทัน แต่ว่าอ่ะโอเค ตัวนี้เพิ่งจะรีวิวไป Santal Imperial Eau de Parfum ของเขานะครับผม ตัวนี้เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกประทับใจทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ออกมาในเชิงไม้ แต่เป็นไม้ที่มีความหอม เป็นไม้ที่มีความหรูหรา เป็นไม้ที่อยู่ในห้าง ไม่ใช่ไม้ที่อยู่ในกลางแดด มันไม่ใช่ไม้สีงาช้างอ่ะทุกคน มันเป็นไม้ที่แบบว่า ผ่านกรรมวิธีต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าจะพูดถึงว่ามันกลิ่นเหมือนกับฝนที่ตกมาโดนไม้ไหม มันก็ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ไม้ธรรมดา มันจะต้องมีดอกไม้มีอะไรอยู่แถวนั้นด้วย เป็นกลิ่นที่มีความหรูหรา เป็นกลิ่นที่มีความดูแพง เป็นกลิ่นที่มีความดูดีมากๆ และผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนเกสรดอกไม้ ซึ่งเกสรดอกไม้ที่ว่านั่นก็คือกลิ่นของ กฐินณรงค์ทุกคน ผมจะขึ้นรูปให้ดู คือมันเป็นกลิ่นที่ทำให้ผม remind ถึงตอนเป็นเด็กได้ที่ผมแบบเล่นดอกไม้ มึงมีความเป็นตุ๊ดสูงมาก คือแบบเล่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย หนีแม่ไปเอาดอกไม้มาเล่นน่ะ แล้วก็คือมันมีกฐินณรงค์อยู่แถวบ้าน แล้วเราก็แบบว่าไปเด็ดมา มันเป็นแบบดอกไม้ที่มีความเกสรสีเหลืองๆประมาณนี้ครับผม กลิ่นนี้ก็เลยเป็นกลิ่นที่มีความเหมือนเกสรดอกไม้กลั้วมากับกลิ่นไม้ คนที่ต้องเก๋นิดนึงถึงจะเอามันอยู่เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าแต่งตัวเรียบหรูดูแพงนะครับผมสำหรับน้ำหอมตัวนี้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและใช้ได้ทั้งผู้ชาย เป็นอีกตัวหนึ่งของ Souvenirs Parfum ที่ผมอยากแนะนำคือก่อนหน้านี้ หลายคนเคยบอกว่าน้องจะไหวไหมเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบว่าเหมือนกับน้ำหอม Le Labo ตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะแบบว่า Santal อ่ะ33อ่ะ ที่มันค่อนข้างที่จะใช้ยาก แต่สำหรับผม Souvenirs Parfum Santal Imperial ตัวนี้ไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดครับ หอมมีเสน่ห์เซ็กซี่ดูดีภูมิฐานครับผมตัวนี้ผมชอบมากๆครับผม โอเคก็หมดไปแล้วนะครับผมตบมือให้ผมหน่อย หมดไปแล้วสำหรับน้ำหอมทุกกลิ่นของ Souvenirs Parfum ผมจะพยายามให้คลิปนี้ไม่ถึง 30 นาทีจะพยายามนะครับผม ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ใครอยากรู้รายละเอียดต่างๆ ให้เข้าไปใน IG ของ Souvenirs Parfum เขาจะบอกทุกอย่าง และคุณสามารถสั่งเขาผ่านทางนั้นได้ ผมจะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มีความตั้งใจในการทำน้ำหอมมาก เป็นแบรนด์ที่ถ้าสมมุติว่ามันมีส่วนผสมบางอย่างที่เขารู้สึกว่า มันต้องเอามาจากต่างประเทศ มันต้องเอามาจากที่ที่นี้ที่เดียว เขาก็จะรอที่นั่น เขาจะไม่มีการไปซื้อจากที่อื่น ดังนั้นส่วนผสมที่ใส่น้ำหอมตัวนี้ผมกล้าที่จะฉีดบนตัว ไม่ใช่แค่บนเสื้อผ้า ดังนั้นผมการันตีความดีงามของน้ำหอมเหล่านี้ การันตีถึงการใช้งานที่สามารถใช้งานได้ครอบคลุม การันตีถึงคุณภาพของกลิ่นที่ ติดทนอย่างแน่นอนครับผม ทุกตัวที่ผมพูดมานะ ผมว่าไม่มีตัวไหนที่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงดีกว่า มันจะประมาณเกิน 6 ชั่วโมงไปทุกกลิ่นนะครับผม แล้วก็เกาะบนเสื้อผ้าและผิวได้ดีมากๆครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กันด้วย เราจะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันกับอีก 3 น้ำหอมใหม่ของ Souvenirs Parfum ในอีกไม่ช้านี้นะครับ วันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนไปเก็บทิชชู่กันเยอะมาก